เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อหนุ่มอินเดียรายหนึ่งปวดท้องและอาเจียนจนน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุไปพบกับแพทย์ถึงกับอึ้งพบแฝดปรสิตเติบโตอยู่ในท้องหนักกว่า 2.5 กิโลกรัม เว็บไซต์เมโทรของอังกฤษเปิดเผยเรื่องราวชวนสยองของหนุ่มวัย 18 ปี ชาวอินเดีย นามว่าณเรนตรากูมา ที่จู่ๆก็เกิดอาการปวดท้องและอาเจียนอย่างหนักโดยไม่ทราบสาเหตุจนน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว จึงไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลสวารูปนารายัน หลังจากแพทย์ได้เอ็กซเรย์ภายในท้องของเขาก็ตกใจไม่น้อย เมื่อพบว่ามีก้อนกระดูกผมและฟันอยู่ภายในช่องท้องของเขามีน้ำหนักรวมกว่า 2.5 กิโลกรัม จึงดำเนินการผ่าตัดนำก้อนดังกล่าวออกมา และแพทย์ก็ได้ทราบชัดเจนว่าเขามีภาวะแฝดปรสิตฝังตัวอยู่ในตัวเขา และทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอาเจียนดังกล่าว ซึ่งแฝดปรสิตเป็นภาวะความผิดปกติด้านพัฒนาการของตัวอ่อนระหว่างอยู่ในครรภ์เมื่อตัวอ่อนแฝดรายหนึ่งมีพัฒนาการผิดปกติดันตัวเองเข้าไปอยู่ในร่างของฝาแฝดตัวเองผ่านสายสะดือ จากนั้นก็อาศัยอยู่ในร่างของฝาแฝดเป็นกาฝากอย่างนั้น แถมยังเติบโตผมยาวขึ้นฟันงอกเป็นซี่ๆได้ด้วย แพทย์จากโรงพยาบาลก็ได้เปิดเผยกับเขาว่าแฝดปรสิตของเขาอาศัยและเติบโตอยู่ภายในร่างกายของเขามาตั้งแต่เกิด และหลังจากการทำการผ่าตัดกว่า 3 ชั่วโมงในที่สุดก็สามารถนำแฝดปรสิตนี้ออกมาได้ มีลักษณะเป็นกะโหลกที่เจริญผิดรูปผิดร่าง มีกระดูกสันหลัง ฟันและผม